ครับ สวัสดีครับ OHM Toy Channel นะครับ วันนี้มีงาน Legend Creation นะครับ Star Wars นะครับ Boba มาให้ดูนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นพระเอกในหนังเลย <laughs> นะแข็งแกร่งทีเดียวเลยตัวนี้นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูกล่องกันก่อนครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจหวือหวาไหมนะครับ ก็ข้างๆนะครับ Star Wars Legend Creation นะครับ อ่า ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวนะครับ เหมือนในภาพยนตร์เลยเป็นสวยนะ ตัวหุ่นจริงๆนะ มายืนนะครับ แล้วก็เป็นภาษา ไม่รู้ภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นนะฮะตัวนี้ <laughs> นะครับ ด้านบนนะครับ ก็เป็นอ่ายี่ห้อนะครับนะครับ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรหวือหวานะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ Windows เลยเปิดหน้าต่างออกมานะครับ ก็จะมีหุ่นอยู่ข้างในแล้วอุปกรณ์นะครับต่างๆนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเพนเพ้นเป็นดวงดาวนะ บางคนเอ๊ะมันเป็นอะไร อันนี้ดวงดาว <laughs> นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดในส่วนของตัวหุ่นกันครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจครับ ครับ ก็ตัวหุ่นอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเอาข้างหลังก่อน ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นวิธีการติดตั้งนะครับ ฐานนะครับ คล้ายๆงาน Play Arts Kai เลยนะครับ ติดตั้งฐานใส่อุปกรณ์ต่างๆ ก็คือคู่มือนั่นเองนะครับ ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยแกะนะ <laughs> นะครับ เพราะขาตั้งมันก็จะคล้ายๆกันนะฮะ ที่เคยรีวิวไปนะ ในส่วนของงานอ่า พี เอส พี อาร์ เค โอ นะ เดี๋ยวมาดูข้างในตัวหุ่นกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจครับ ครับเหมือนเดิมครับ ช่องนี้ชอบรีวิวแนวตั้งนะครับ ก็กลัวหุ่นหล่นอยู่เหมือนกันครับ อ่ะ ขอเริ่มจากฐานนะครับ ตรงนี้เป็นฐานในส่วนของการใส่ไฟตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตัวไอพ่นนะครับ ไอพ่นใส่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ปืนนะครับ ดาบนะครับ แล้วก็ปืนสั้น แล้วก็มือแถมให้สองคู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของอุปกรณ์กันนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับ ครับ ก็ออกมาแล้วหุ่นสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ลืมบอกไปนะครับ ผมได้ราคามาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ รวมส่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของส่วนสูงก่อนนะครับ ส่วนสูงของตัวหุ่นนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนนะครับ กลางแขนกลางขาผมให้ สิบหก เซนนะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็สีสันก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ก็เป็นงาน เค โอ ตัวหนึ่งเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อน อุปกรณ์นะครับ ก็ปืนไฟนะฮะ เออสวยนะ ดูดิ ทำไฟสวยงามมากเลยนะครับ นะปอกปอกปืนไฟนะครับ แล้วก็ปืนนะฮะ ปืนเพ้นมาสวยนะ พอได้นะ ผมว่าได้เลยแหละนะครับ แล้วก็ในส่วนของไอพ่นนะฮะ อ่าไอพ่น ไอพ่นไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะผมว่านะครับ แล้วก็อ่าปืนเล็กปืนสั้น ก็ยังเพ้นมาโอเคนะสีไม่แตกไม่อะไรนะฮะ อะไรอีกมีดคู่นะฮะ นี่ อ่า มีดคู่นะครับ มือนะฮะ มือปล่อยสบายนะครับ ครับมีรอย damage นิดหน่อยรอยถลอกนะครับ แล้วก็มือจับปืนหนึ่งคู่ อ่า นะครับรอย damage หรือรอยเปื้อนก็ไม่รู้นะ <laughs> แล้วก็ฐานนะครับ ฐานตัวนี้นะครับเอาไว้ วางนะครับในส่วนของตัว เนี่ยเดี๋ยวมันมีร่องอยู่ในนี้ เดี๋ยวมันลองเสียบให้ดู อ่าครับ เดี๋ยวเสียบผิดด้านแน่เนี่ย ตรงนี้นะฮะ เราก็ไว้ตั้งนะครับเวลานั้นนะครับเดี๋ยวค่อยทำให้ดูนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของหุ่นกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจ นะครับ อ่าก็ตั้งไว้ในขาตั้งหนึ่งต่อหกนะฮะก็ที่แนะนำนะฮะว่าให้ซื้อเอาไว้นะครับในส่วนนี้ อ่ะ ตัวหุ่นนะครับก็ โหดูรอย damage ดิฮะ สวยงามมากนะครับนี่ดูด้านหน้า สวยเลยนะครับ อ่าแต่ก็เหมือนเลอะสีมากกว่า <laughs> พอดูใกล้ๆเหมือนเลอะสีนะฮะ หน้าอก นะครับเป็นยางทั้งหมดเลย นะ ขานะครับ ผมว่าก็โอเคนะ น่าเก็บน่าสะสมอยู่ยืน คู่กับงาน เพ อาร์ ใครที่ผมเคยรีวิวนี่ก็ นะฮะ งาน เค โอ นะ <laughs> นะครับแขนนี่ ก็ลงสีมาได้ก็พอได้นะ พอได้พอได้นะครับ อ่าด้านหลังก็จะมีใบพัดนะฮะแล้วก็ตัวใส่ไอพ่น นี่นะ นะครับสไตล์งานคล้ายๆงาน เพ อาร์ นะครับ โอเค แขนฝั่งนี้เป็นไง ทำมาสวยนะผมว่าเบ้าบล็อกมันสวยดี นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการขยับแข้งขยับขากัน หัวนะครับมันมีสองสองส่วนนะครับคล้ายๆงานไอ้ฮอตทอยนะ หมุนได้รอบแล้วฮะหมุนได้รอบเลย นะครับ นี่หมุนได้รอบเลยนะครับ แต่ติดอย่างเดียวตัวนี้มันไม่ลงนะผมว่าน่าจะติดกาวแหละ ครับปกติมันจะติดปิดลงมาได้นะฮะไม่ได้ นะครับ อ่าของคนอื่นอาจจะได้ก็ได้นะฮะหรืออาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับตัวนี้น่าจะหล่อติดมาเลยนะครับ ก็ลืมดูรีวิวของคนอื่นอ่ะแขน นะครับได้สุดนี่เลยนะ ตรงนี้จะติด นะครับดันจนปีกหลุดนะครับ นี่ หมุนได้ไหมนะฮะอ่าหมุนได้ไหมนะครับโอ้โหหมุนไม่ได้แข็งเป๊กเลย นะครับติดสีหรือเปล่าไม่แน่ใจนี่พับได้ นะครับ แต่ไม่มีเสียงแก๊ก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 นะฮะตัวนี้นะ นี่ ได้ยินแค่เสียงเนี่ยแล้วก็มีรอยนี่นะฮะอ่า นะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนโหมดอันนี้เลยเนี่ย นะครับเปลี่ยนโหมดไฟนะนี่ ไหนๆก็หลุดแล้วก็ใส่ไปเลย นี่โหมดไฟสวยงามมากเลยนะ โอเคเลยอะนะครับ มือก็เปลี่ยนได้เนาะมันหมุนได้หมุนได้นะครับ อ่ะเอวเอวได้ไหม นะครับเอว หมุนได้นี่ ตรงนี้ก็ได้นะก้มเงยได้นี่ก้ม อ่าก้มเงยได้นะครับ นะครับแล้วก็ขา ยกได้ปกติ แขนหลบหน่อย นี่ นะครับ เป็นเรื่องปกติของงาน อ่า Legend Creation นะครับอันนี้ก็หมุนได้รอบนะครับ ขาก็งอได้นี่งอได้นะครับ อ่ะลืมผ้าคลุม ผ้าคลุมนี้รู้สึกว่าจะง่อยเลยนะเนี่ย นะครับเพราะว่าไอ้ตรงเบ้าตรงนี้มันน่าจะมีปัญหา เนี่ยถ้าตั้งเอาอะไรเงี้ย ตั้งเงี้ย หลุดแน่นอนนี่ห้อยเลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองยืนจัดท่าจัดทางกันดูนะครับว่าจะ สวยงามแค่ไหน ครับก็เริ่มติดอาวุธเนาะเปลี่ยนมือใส่นะครับแล้วก็ อาวุธปืนเล็กนะฮะถ้าไม่ใส่นะครับตัวนี้ ก็เหน็บไว้ข้างหลังได้เลยสวยงามทีเดียว เออดีนะผมว่านี่ แล้วก็ ในส่วนของมีดนะครับ มีดตัวนี้ก็ใส่เข้าไปเลย นี่เขาทำมาดีผมยอมรับเลย โอเคเลยอะนะครับก็ใส่เข้าไป นี่นะครับ เหลืออะไรอีกครบแล้ว <laughs> มีแค่นี้อ๋อขาดไอพ่นนะครับไอพ่น ไม่แน่อาจจะต้องติดกาวหรือเปล่า นี่นะครับใส่เข้าไป เออแน่นนะ แน่นดี ล็อตนี้ดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองยืนดูนะครับว่า จะยืนได้ไหมนะครับแขนจะตกไหมนะครับ ครับก็ลองยืนดูแล้วสวยงามเลยนะแขนไม่ตกนะเนี่ยแขนไม่ตกนะ แข็งแรงนะล็อตนี้ผมว่าแข็งแรงดีนะครับถ้ากลัวก็เอาเอามาดามได้ นี่ดามเอาไว้ก็ได้นะฮะ ผมว่าสวยดีนะเดี๋ยวลองดูด้านข้างดูนะฮะ อ่ะเดี๋ยว ปรับด้านข้างนะครับเราไม่มีตัวโรเตทไม่เป็นไร อ่า เอาออกก็ได้ครับ นี่ ท่ายิงนะ เป็นไงครับ โอเนาะผมว่า สวยอะ ช่วงเก้าเก้าผมซื้อไม่ทันนะผมดันซื้อก่อน <laughs> แต่ก็ใช้เวลาส่งนานเหมือนกันนะครับตัวนี้งานจีน ประเทศจีนนะ นะครับ เดี๋ยวลองยกแขนด้านนี้ดูแขนด้านนี้ผมว่าแข็งแรงนะ เนี่ย นะครับ เดี๋ยวจับปืนไม่ค่อยแม่นแน่นเท่าไหร่ แน่ ผมว่ามัน โหตัวนี้เจ๋งอะมัน มันถือปืนถืออะไรได้อะผมว่า ไม่ตกอะแขนไม่ตกอะผมว่า โอเคเลยนะ สวยงามทีเดียวเดี๋ยวลองยืนเทียบกับตัว Star Wars รุ่นอื่นดูจะเป็นยังไงบ้างครับ ครับก็ยืนเทียบกับงาน เค โอ นะฮะ ทั้งสองตัวเลยก็ โอเคนะผมว่ายืนด้วยกันสวยงามเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อเป็นอะไรที่ เก็บ สะสมนะครับก็ราคา ก็ถือว่าแพงนะ <laughs> นะครับ ถ้าตัวนี้ผมก็ได้มาเก้าร้อยกว่าบาทนะครับนี่ก็พันนิดๆนะไม่เกินพันสองนะครับแต่ว่าไม่ได้รีวิวช่วงนั้นก็เก็บอย่างเดียวนะครับยังไม่ได้ทำช่องนะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อ อ่า สนใจนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เพงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า